ฉันบอกกิ่งหนูจะให้พี่ใช้เหรอลูก พี่ถือถ่ายรูปแอปแอปอะได้ แต่หนูจ่ายเงินก่อน200,000
เห็นไหมล่ะแม่ก็พูดอย่างนี้เลย
นางฉันอย่างนี้ นางว่าเอางี้ดีกว่า หนูใส่เงินให้แม่น่ะ อีก100,000หนูดีมากหนูเลิศมาก เราไม่ได้จะคิดอะไรเลยนะนางก็เอาเงินใส่เข้าไปในนั้นอะ แล้วถ้าแม่เชื่อไหมว่า ถ้าสมมติแม่ลองใช้แล้วเงินแม่จะไม่ขาดเลย อ๋อเงินกูไม่เคยขาดอยู่แล้วค่ะเพราะกูทำงานทุกวัน
เอออ่ะ
พี่ก็อย่าอคติกับหนูสิตอนนั้นพูดมาอย่าอคติก่อน
ค่ะ
นับตั้งแต่วันนี้พี่ก็ดูนะว่าพี่จะมีเงินแบบว่าเป็นก้อนเข้ามาอะไรเงี้ย ก็ถึงเริ่มมี ก็เริ่มมีงานที่แบบว่าที่ไม่ใช่งานประจำอะ
พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์มันได้อยู่เลยแต่แบบหมายถึงว่า งานที่แบบเช่น อยู่ที่ถ่ายรูป แล้วได้เงินอะไรที่ได้มันก็จะได้มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เงินไม่ขาด
ที่ไม่ว่ามีเงินเข้ามา
ซึ่งความจริงฉันไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ในโลกโซเชียลอย่าลืมว่าฉันอยู่ในทีวีนะฉันไม่ได้อยู่ในโซเชียลเพราะฉันไม่น่าจะมีงานอย่างนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกไอ้กิ่งฉันแน่แล้วฉันยอมใช้ของแกแล้ว
เพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็ใช้มาจนวันหนึ่งมาจนมาต้องขอร้องว่า
เปลี่ยนเถอะเพราะมัน
เปลี่ยนเถอะมันขาดหมดแล้ว
กี่ปีแล้ววะพี่มด
5 ปีค่ะ
เช้าเหรอ
5 ปี
แกเพิ่งมาเปลี่ยนใช่ไหมปีที่แล้ว
อันนี้ใบที่
อันนี้ใบใหม่
ใบก่อนหน้านั้น
แต่หนู
5 ปี
ด้วย
ใช่
จริงๆก็ใช้มันมา แล้วกลิ่นมันก็จะต้องถ้ามุดกลิ่นหมดปุ๊บฉันก็จะต้องรีบมาฉีดบอกไอ้กิ่งต้องเติมกลิ่นแล้วอันนี้เป็นความเชื่อของฉัน